เปรียบเทียบสีให้เห็นกันชัดๆแบบข้ามรุ่นกันเลย
และนี่เป็นวิดีโอที่ถ่ายจาก iPhone 12 Pro
สวัสดีครับแอปครับไอทีอาเฮียวันนี้ครับอาเฮียจะมารีวิว iPhone ทุกสี ทุกรุ่น ทุกมุมให้ดูนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบสีที่มันใกล้ๆกันให้ดูด้วยถ้าเกิดใครอยากเลนะครับ สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้เลย ถ้าพร้อมดูกันแล้วไปดูกันเลย ก่อนหน้านี้ครับอาเฮียได้มีทำโพลนะครับในชุมชน YouTube หรือว่า Community นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยเล็ง iPhone 12 รุ่นไหนกันมากที่สุดนะครับซึ่งถ้าเราแบ่งระหว่างรุ่นไม่ Pro กับตัว Pro นะครับน่าตกใจมากครับว่ามีเปอร์เซ็นต์เท่ากันเป๊ะๆเลย 50% อย่างละครึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูตามรุ่นเนี่ยตัว iPhone 12 ครับมีเยอะสุดเลยครับ 36% รองมาเป็น 12 Pro Max 12 Pro นะครับแล้วก็ 12 mini เนี่ยน้อยที่สุดเลยครับถึงแม้ว่าราคาจะถูกนะครับแต่ว่ามันเป็นเครื่องเล็กใช่ไหมครับบางคนอันเนี้ยอาจจะไม่ถนัดไปแล้วเพราะว่าเราใช้จอใหญ่มาแล้วนะครับพอมาเปลี่ยนเป็นเครื่องเล็กเนี่ยมันจะลำบากครับแล้วถ้าตัวสีของตระกูลไม่ Pro ทั้ง 5 สีล่ะชอบสีไหนมากที่สุดนะครับสีดำสีขาวสีน้ำเงินครับมีความใกล้เคียงกันมากครับอยู่ที่ประมาณ 24-27% รองลงมาเป็นสีเขียวครับแล้วก็สีแดงครับน้อยที่สุดเลย 6% เท่านั้นเองแต่ถ้าเป็นตระกูล Pro นะครับแน่นอนครับสีน้ำเงิน แปซิฟิกบลู ครับสีใหม่มีคะแนนเยอะสุดเลยครับ 46% แต่จากที่อาเฮียไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญใน Apple Store มานะครับสีน้ำเงินเนี่ยมีของเข้ามาค่อนข้างเยอะครับทำให้ของไม่ค่อยขาดครับแตกต่างจากสีเทากราไฟต์ที่มีความนิยมรองลงมาครับแต่ว่าของน้อยทำให้สีเนี่ยของค่อนข้างขาดครับและสีทองครับก็รองลงมาแล้วก็สีเงินครับน้อยที่สุดเลยครับ 9% ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วนะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้สีไหนหรือว่าชอบสีไหนนะครับคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้เลยนะครับตัวคร่าวๆนะครับตัว iPhone 12 เนี่ยมีออกมาทั้งหมด 4 รุ่นครับ 12 กับ 12 mini เนี่ยจะมีสีที่เหมือนกันครับทั้งหมด 5 สี ตัว Pro ทั้งคู่เนี่ยก็จะมีสีเหมือนกันทั้งหมดครับมีทั้งหมด 4 สีครับสามารถดูทดแทนกันได้นะครับเดี๋ยวอาจจะมีสลับไปสลับมาให้ดูนะครับซึ่งถ้าเรามาเทียบขนาดของมินิกับตัว 12 นะครับขนาดจะแตกต่างกันประมาณนึงครับตัวมินิเนี่ยจะค่อนข้างเล็กครับแต่ว่าถือจับถนัดมือมากครับสามารถใช้งานมือเดียวได้แต่ถ้าเกิดใครนะครับใช้จอใหญ่มาก่อนนะครับเวลาพิมพ์อะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยสะดวกครับเพราะปุ่มมันจะเล็กลงค่อนข้างเยอะครับส่วนตัว 12 Pro Max ครับแน่นอนครับใหญ่กว่า 12 Pro ค่อนข้างประมาณนึงเลยนะครับก็คือถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็คือเหมือนตัว 11 Pro 11 Pro Max นะครับแต่ว่าปีนี้จะสูงกว่าขึ้นมานิดนึงครับคราวนี้มาดูสีของตระกูลไม่ Pro นะครับทั้ง 5 สีครับก็ไล่ไปเลยนะครับตั้งแต่สีน้ำเงินสีดำสีแดงสีขาวแล้วก็สีเขียวครับจะเห็นว่าโทนสีเนี่ยมันมีความหลากหลายนะครับไม่ใช่แบบปีที่แล้วที่มีแบบโทนสีแบบอ่อนๆพาสเทลอย่างเดียวนะครับปีนี้มีทั้งเข้มมีทั้งจี๊ดจ๊าดนะครับแล้วก็มีโทนอ่อนๆสำหรับผู้หญิงก็ยังมีอยู่ครับมาดูที่ตัวแรกครับอันนี้เป็น iPhone 12 นะครับสีบลูครับส่วนขอบด้านข้างครับเป็นอลูมิเนียมที่ขัดด้านมาแล้วก็จะมีความแบบด้านๆเงาๆแต่ว่าไม่ติดรอยนิ้วมือนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นกระจกเงาครับสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ยติดรอยนิ้วมือค่อนข้างง่ายครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่เป็นบริเวณด้านๆเนี่ยอย่างตัวขอบกล้องเนี่ยจะไม่ติดครับหรือแม้กระทั่งตัวขอบเครื่องเนี่ยก็ไม่ติดรอยนิ้วมือเช่นเดียวกันถ้าเกิดจะไปเทียบกับรุ่นเก่าๆนะครับที่สีใกล้ๆกันก็จะมีตัว 10R สีฟ้าครับสีมันก็จะโทนฟ้าๆเนอะแต่ว่าคนละเฉดคนละโทนเลยครับซึ่งตัวขอบเครื่องรุ่นเก่านะครับจะเป็นขอบมนแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นขอบเหลี่ยมนะครับมาดูสีดำของ iPhone 12 กันบ้างนะครับขอบข้างเครื่องจะเป็นแบบเทาเข้มนะครับไม่ถึงกับดำมากแต่ว่าสีด้านหลังเนี่ยค่อนข้างดำครับเกือบดำสนิทเลยทีเดียว
ถือว่าดำกว่า iPhone รุ่นที่ผ่านมาครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับแบบผู้ชายแมนๆนะครับ สามารถใช้งานได้ขอบข้างเนี่ยสวยมากเลยครับ ความเงาของมันนะครับ ตัววงกลมรอบเลนส์กล้องนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวขอบเครื่องเลยครับ ก็คือจะเป็นสีเทาเข้มๆนะครับ ถ้าเรามาเทียบกับตัวสีน้ำเงินนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะแตกต่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นโทนสีเข้มเนอะด้านข้างเครื่องครับ อาจจะมีบางมุมนะครับที่แบบกระทบแสงแล้วอาจเป็นสีเดียวกันนะครับ แต่ว่าดูโดยรวมๆครับก็คือสีแตกต่างกันครับ สีน้ำเงินสีดำถ้าเกิดใครชอบโทนสีเข้มครับก็อาจจะพิจารณา2ตัวนี้ ทีนี้เรามาเทียบตัวสีดำนะครับกับตัว 11 ปีที่แล้วครับ จะเห็นว่าสีดำปีที่แล้วของ 11 เนี่ยสีค่อนข้างอมเทาๆนะครับ แต่ว่าปีนี้สีดำเข้มขึ้นมากครับ รวมไปถึงขอบข้างนะครับ ปีนี้จะเป็นขอบเหลี่ยมนะครับ มีความเงากว่าปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วเนี่ยมันจะด้านๆกว่านะครับ ปีนี้ถึงแม้มันจะเป็นผิวด้าน แต่ว่ามันมีความเงาสวยดีครับ ด้านหลังก็ติดลายนิ้วมือเยอะเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นสีแดงครับ สีนี้ค่อนข้างได้รับความนิยมน้อยนะ อันนี้เป็นตัวมินิขอบข้างเครื่องเนี่ยจะเป็นสีที่ค่อนข้างจัดจ้านมากครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันไม่ใช่เหมือน Product Red ที่ผ่านมานะครับ สีมันจะมีความอมส้มมากขึ้น มันไม่แดงเข้มนะครับ ส่วนบริเวณกล้องนะครับจะเป็นสีที่อ่อนลงออกแบบส้มอ่อนๆ ออกจะชมพูหน่อยครับ ส่วนรอบเลนส์กล้องที่เป็นกลมๆนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับขอบเครื่องเช่นเดียวกัน แต่ขอบเครื่องก็จะเป็นแบบด้านเงาเหมือนกับตัวที่ผ่านๆมาครับ ก็จะดูสวยไปอีกแบบครับ สีแดงเนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นครับเวลาวางอยู่มันจะเห็นค่อนข้างชัดเลยครับ ถ้าเราไปเทียบกับตระกูลสีแดงๆนะครับ ปีที่ผ่านๆมาอย่างตัว iPhone SE สีแดง และตัว iPhone 10R สีส้มครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวของปีนี้สีอ่อนกว่า SE เยอะครับ ตัว SE เนี่ยเป็น Product Red นะครับ แต่ว่าปีนี้เป็น Product Red แบบสีอมส้มเนอะเหมือนสีอยู่ตรงกลางระหว่างตัวสีแดงของ SE กับสีส้มของ 10R เลยครับ ขอบข้างเครื่องจะเห็นได้ชัดเจนมากเลยครับว่าสีมันเป็นอยู่ตรงกลางนะครับ อมส้มหน่อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครแบบไม่ชอบแบบแดงจัดจ้านมากนะครับ ตัวสีแดงของตัวตระกูลไม่โปรเนี่ยถือว่าโอเคนะ มันไม่แบบจัดจ้านมาก แต่ว่ามันยังมีความแบบโดดเด่นอยู่ครับ ต่อมาเป็นตัวสีขาวครับ ขอบด้านข้างเนี่ยมันจะออกเป็นแบบเงินๆนะ แล้วก็ด้านหลังครับจะเป็นขาวแต่ว่าจะไม่ขาวจั๊วครับ จะเป็นขาวแบบอมเหลืองๆนิดๆครับ ตัวกระจกตรงกล้องครับก็เป็นแบบด้านนะครับ ขอบข้างก็สวยนะ อันเนี้ยเป็นแบบด้านเงาๆเนอะอ๋อลืมบอกครับตัวทุกสีนะครับที่ไม่ใช่สีดำเนี่ย ถ้าเราหันไปดูด้านหน้าเนี่ยมันจะเห็นขอบเครื่องของสีนั้นๆด้วยนะครับ ก็จะเป็นสีที่ตัดกับตัวหน้าเครื่อง ก็สวยดีไปอีกแบบครับมาดูสีสุดท้ายครับสีเขียวครับ จะเห็นขอบเครื่องสีอ่อนขึ้นมาเนอะแล้วก็ด้านข้างเขาจะเป็นสีเขียวอ่อน อันนี้คือเขียวอ่อนมากๆอ่ะโดยเฉพาะด้านหลังครับเขียวอ่อนแบบคือบางมุมเนี่ยคิดว่าเป็นสีขาวครับ อันนี้ค่อนข้างจะเหมาะกับผู้หญิงนะครับที่ชอบแบบสีไม่จัดจ้านมากนะครับ สีอ่อนๆ ด้านข้างจริงๆมันมีความแบบเขียวอมเทานิดๆนะ ถ้าเรามาเทียบกับตัวสีขาวที่ใกล้ๆกันนะครับ ถ้าดูสีด้านหลังเนี่ยจะเห็นความแตกต่างค่อนข้างชัดนะครับ ด้านข้างก็จะมี เห็นบ้างครับ ถ้าเกิดเรามาเทียบกันนะ สีเขียวก็จะมีความแบบสีอ่อนๆเนอะแต่ว่าตัวสีขาวเนี่ยขอบข้างมันจะออกสีเงินกว่านะครับ ก็จะเป็นโทนสีอ่อนๆเช่นเดียวกัน นี่ก็แล้วแต่ใครชอบนะครับว่าชอบอ่อนสุดๆเลยหรือว่าต้องการมีสีสันนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเรามาเทียบกับสีเขียวของ iPhone 11 ปีที่แล้ว ด้านซ้ายนะครับ จะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากครับ ของปีที่แล้วเนี่ยมันออกโทนพาสเทลนะ แต่ว่าปีนี้อ่อนลงไปกว่านั้นอีกครับ เป็นสีเขียวแบบอ่อนๆเลย โดยเฉพาะขอบข้างเครื่องเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากครับว่าสีอ่อนลงเยอะ พอมาเทียบอย่างนี้นึกว่าตัว iPhone 12 12 mini สีเขียวเนี่ยกลายเป็นสีขาวเลยนะครับเนี่ยสีอ่อนกว่าเยอะเลยครับ เรามาดูที่ตัวตระกูล Pro กันบ้างนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 สีครับ มีตั้งแต่สีน้ำเงิน แปซิฟิกบลู สีเทาแกรไฟต์ สีทอง แล้วก็สีเงินครับ จะสังเกตว่าด้านหลังเนี่ยมันมีความแบบเงาด้านเนอะ ถ้าเกิดเรากระทบแสงบางมุมนะครับ สีมันก็จะเปลี่ยนไป มาดูที่ตัวแรกครับ อันนี้เป็น 12 Pro Max สีน้ำเงินนะครับ ขนาดก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าถ้าดูสีเดี่ยวๆเนี่ยบางทีดูไม่ออกนะครับว่าสีน้ำเงินหรือเปล่าหรือว่าสีเทานะครับ มีความค่อนข้างคล้ายกันครับ ขอบข้างเครื่องเนี่ยเป็น stainless steel นะครับที่ติดลายนิ้วมือง่ายมากครับ ดูลายนิ้วมือเพียบเลยครับ ส่วนด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกครับเฉดสีมันจะมีความเปลี่ยนไปเมื่อเราเปลี่ยนมุมนะครับ ต่อมาเป็นสีเทาแกรไฟต์ครับ ด้านข้างเครื่องเนี่ยเหมือนเป็นกระจกลมควันเงานะครับ ก็จะติดลายนิ้วมือเช่นนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นสีเทาค่อนข้างอ่อนนะครับ ไม่ใช่สีเทาเข้มนะ แต่ตัวกระจกด้านในครับจะเป็นสีเทาเข้มขึ้นมาครับ แล้วก็ตัวขอบของมุมเลนส์วงกลมนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวขอบเครื่องครับ ขอบข้างเครื่องที่ดูเงาเนี่ยมันก็ดูพรีเมียมขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีรอยนิ้วมือ ถ้าเรามาเทียบตัวสีเทากับสีน้ำเงินครับ จะเห็นว่าถ้าเทียบกันค่อนข้างแตกต่างกันครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอียงบางมุมเนี่ยจะมีความคล้ายกันอยู่ครับของด้านหลังนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเห็นสีชัดเจนครับ เป็นสีแบบเทาเข้มกับสีน้ำเงินครับ ต่อมาเป็นสีทองครับ สีทองด้านข้างเครื่องเนี่ยก็จะมีความทองทองนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ในที่สว่างๆเนี่ยสีมันจะดูอ่อนลงนะ ถ้าเกิดอยู่ในที่แบบไม่สว่างมากเนี่ยจะเห็นสีทองค่อนข้างชัดเจนครับ แต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีออกครีมครีมครับ ไม่ถึงกับทองมาก สีค่อนข้างอ่อนครับ แล้วก็ตัวเลนส์วงกลมรอบกล้องนะครับก็จะเป็นสีทองเช่นเดียวกับตัวขอบเครื่องครับ สีนี้ก็ดูหรูหราไปอีกแบบนะครับ เป็นสีทองคล้ายๆกับทองแท้เลย แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าอยู่ที่สว่างๆเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนมากครับ ต่อมาเป็นสีเงินนะครับ สีที่ได้รับการโหวตน้อยที่สุดนะครับ ข้างเครื่องเนี่ยคือแบบกระจกเงาดีๆเลยอะเงามากครับ ส่วนด้านหลังครับจะเป็นสีไม่เชิงเทานะไอ้ที่ว่ามันเป็นสีขาวมากกว่า แต่เป็นขาวแบบอมเงินเงินหน่อยๆอะครับ ขอบข้างเครื่องที่เป็นกระจกเนี่ยก็ติดลายนิ้วมือง่ายนะครับ คราวนี้มาดูสีที่ใกล้กันครับ ก็คือสีเงินกับสีทองนะครับ ด้านหลังจะเห็นว่าตัวสีทองเนี่ยมันจะเป็นอมเหลืองกว่านะครับ แต่ว่าสีค่อนข้างอ่อนนะครับ ก็ใกล้ๆกับตัวสีเงินเช่นเดียวกัน ในตัวสีเงินนะครับ บางมุมเนี่ยตัวโลโก้ Apple นะครับจะกลืนไปกับพื้นหลังเลย ขอบข้างเครื่องครับก็จะเห็นว่าเป็นสีเงินกับสีทองนะครับ แต่ถ้าสีทองโดนแสงเยอะๆเนี่ยก็จะสี fade ลงไปได้ครับ เรามาเทียบกันข้ามรุ่นกันบ้างนะครับ อันนี้คือสีดำของตระกูลไม่โปรเทียบกับตัวสีเทากราไฟต์ของตระกูลโปรนะครับ ถ้าเกิดใครชอบสีเข้มๆเนี่ย สีดำนี่คือเข้มจัดมากเลยครับ แตกต่างจากตัวสีเทานะครับที่จะเป็นสีแบบอ่อนๆนะครับ ขอบข้างเครื่องนี่ก็คือแตกต่างชัดเจนครับ สีเทาเข้มนะครับกับเป็นกระจกที่แบบเหมือนกระจกลมควันน่ะ ส่วนการติดลายมือก็จะแตกต่างกันครับ ตัวตระกูลโปรเนี่ยก็จะติดลายมือที่ข้างเครื่องนะครับ แต่ตระกูลไม่โปรเนี่ยจะติดลายมือที่ด้านหลังเครื่องนะครับ จะตรงกันข้ามกัน คราวนี้มาดูสีใหม่ปีนี้มั่งครับ ระหว่างสีไม่โปรน้ำเงินกับสีตัวโปรน้ำเงินแปซิฟิกบลูนะครับ สีก็จะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้ครับ ก็คือตัวไม่โปรเนี่ยจะมีความฉูดฉาดจี๊ดจ๊าดเข้มนะครับ แต่ตระกูลโปรเนี่ยก็จะเป็นสีที่อ่อนลงครับ ด้านข้างเครื่องนะครับก็จะเป็นแบบด้านกับแบบเงานะครับ แตกต่างกัน อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ ส่วนตัวในเลนส์กล้องครับ สีก็จะสลับกันครับ ตัวไม่โปรเนี่ยข้างนอกสีเข้มใช่ไหมข้างในเลนส์กล้องจะสีอ่อน แต่ตระกูลโปรเนี่ยข้างนอกสีอ่อนครับ ข้างในจะสีเข้มกว่า แล้วก็ตัววงที่คุมเลนส์กล้องวงกลมครับก็จะเป็นสีเดียวกับขอบเครื่อง คราวนี้มาดูระหว่างสีขาวกับสีเงินกันบ้าง สีค่อนข้างคล้ายกันมากเลยนะครับ หรือถ้าดูด้วยตาเนี่ยอาเฮียว่าตัวสีเงินเนี่ยมันดูขาวกว่านะ คือมันเป็นขาวโทนเทาอ่ะ มันไม่ใช่ขาวแบบ แต่ตัวไม่โปรเนี่ยมันจะขาวแบบอมเหลืองนิดๆครับ ถ้าเกิดใครชอบสีอ่อนๆเนี่ยสองตัวนี้ก็น่าสนใจดีครับ ตัวขอบเครื่องก็จะเป็นสีแบบขาวเทาอ่ะ กับตัวกระจกเงาครับ หมดแล้วครับ ถ้าเกิดใครเลือกสีไหนได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกอาเฮียข้างล่างด้วยนะครับ
ถ้าชอบคลิปรีวิวละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์ให้อาเฮียด้วย ขอบคุณที่ตามชมจนจบนะครับ ผมแอปครับไอทีอาเฮียแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ